สวัสดีครับ เครื่องนี้เป็นเครื่อง oppo Reno หก Z นะครับ หรือเป็นพวก เอ่อ เอ เก้าสี่ เอ เจ็ดสี่ นะครับ พวกนี้ Realme แปด ใช้จอรุ่นเดียวกันนะครับ เป็นจอที่สแกนนิ้วได้นะครับ งานที่เปลี่ยนไปเป็นแบบสแกนนิ้วได้นะครับ มันจะมีสแกนนิ้วไม่ได้ กับสแกนนิ้วได้ สแกนนิ้วได้ก็จะเป็นจอ โอ แอล อี ดี นะครับ มันก็จะราคาสูงกว่านะครับ สัมผัสก็จะดีกว่า ใครที่อยากได้ประหยัดก็เลือกแบบสแกนนิ้วไม่ได้นะครับ เป็นจอ In-Cell ที เอฟ ที นะครับ อันนี้เป็นจอตัวเก่านะครับ จอตัวเก่าที่มันเสียไป มันจอดำนะครับ ลูกค้าทำตกมา เราก็ได้ทำการเปลี่ยนจอตัวใหม่เข้าไปนะครับ จอ โอ แอล อี ดี นะครับ ก็จะเป็นเหมือนพวกจอ อ่า รุ่นท็อปๆสูงๆ หรือว่าจอของโทรทัศน์นะครับ ที่เวลาถ่ายคลิปวิดีโอเนี่ย มันจะมีคลื่นๆแบบนี้นะครับ เป็นคลื่นความถี่ แต่ถ้าเรามองด้วยตาตัวเองจะมองไม่เห็นนะครับ โอเค มาเช็คเครื่องกัน ซิมที่ใส่ให้เป็นซิมของทางร้านนะครับ อันนี้เช็คเครื่องก่อนที่จะส่งกลับให้ลูกค้า เราก็จะมาดูสีของหน้าจอก่อนนะครับ ดูสีของหน้าจอ สีของหน้าจอที่เปลี่ยนไปนะครับ ในคลิปวิดีโอเป็นยังไง หลังจากที่ลูกค้าเปลี่ยนไปก็จะเป็นแบบนั้นเลยนะครับ เพราะว่าเอาอะไหล่ของจริงเนี่ยมาลองให้ดูเลยนะครับ นี่ สีมันก็จะสดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนหน้าจอระบบสัมผัสนะครับ เนี่ยเราก็จะทำการวาดนิ้วมือเพื่อทดสอบระบบสัมผัสนะครับ วาดตามนิ้ว มันก็จะมีสี่เหลี่ยมสีน้ำเงินนะครับ ขึ้นตามนิ้วมือที่เราจิ้มไว้ ตรงไหนที่มันสัมผัสไม่ได้มันก็จะไม่ขึ้นนะครับ เนี่ยแล้วก็ค่อยๆสัมผัสไป ให้มันขึ้นทุกจุดนะครับ เนี่ยอย่างอันนี้ก็สัมผัสได้นะครับ ตัวปุ่ม ปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนู ปุ่มโฮม กดได้นะครับ ลองทดสอบกดตัวเลข สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เนี่ยสามารถกดได้นะครับ เดี๋ยวลองทดสอบการโทร เช็คลำโพงด้านล่างก่อนนะครับ อ่ะ นี่เช็คลำโพงด้านล่าง
ศูนย์บริการข้อมูลประกันสังคม หนึ่งห้าศูนย์หก สวัสดีครับ
เสียงดังดีนะครับ
For English, please press nine.
อันนี้ทดสอบลำโพงด้านบน อ่ะ เซนเซอร์ เซนเซอร์ดับนะครับ โอเค ได้ยินนะครับ ปุ่มกดครับ อันนี้ลดเสียง กดได้ ปุ่มเพิ่มเสียงครับ กดได้ ล็อกหน้าจอ นี่ครับ สแกนนิ้ว สแกนนิ้วให้ดูนะครับ เนี่ย ถ้าไม่สแกนนิ้วมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหมมันจะให้เราใส่รหัส อ่าแล้วก็ล็อก แล้วเราก็สแกนนิ้วครับ สามารถสแกนนิ้วได้นะครับ โอเค ต่อไปก็ เพิ่มแสงลดแสง อ่านี่ เพิ่มแสงลดแสงนะครับ นี่ไฟฉายใช้งานได้นะครับ พวกบลูทูธพวก Wi-Fi ก็สามารถเปิดใช้งานได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เชื่อมต่อกับ Wi-Fi ร้านอยู่ ต่อไปนะครับ ทดสอบ สายชาร์จ ลองเสียบสายชาร์จ อันนี้ก็คือชาร์จให้ลูกค้าเกือบเต็มแล้วนะครับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะเสียบสายชาร์จ ขึ้นชาร์จนะครับ สายฟ้าตรงนี้ ลองถอดดูปึ๊บมาแล้วก็ใส่ใหม่ ขึ้นชาร์จนะครับ ชาร์จเข้านะ แล้วก็ต่อไปครับทดสอบตัวไมโครโฟน ไมโครโฟนก่อน บันทึกเสียงนะครับ ทดสอบบันทึกเสียงหนึ่งสองสามฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คเช็คไมโครโฟนเช็คไมโครโฟนตอนโทรไมโครโฟนวิดีโอฮัลโหลเช็คเช็ค ต้องกดบันทึกก่อน แล้วก็ฟังดูนะครับ
บันทึกเสียงหนึ่งสองสามฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คเช็คไมโครโฟนเช็คไมโครโฟนตอนโทรไมโครโฟนวิดีโอฮัลโหลเช็คเช็ค
โอเคใช้งานได้นะครับ ต่อไปก็ กล้อง อันนี้กล้องธรรมดานะครับ นี่กล้องตัว Y ตัวกว้างนะครับ นี่กล้องตัวซูม นี่ซูม กล้องหน้าครับ นะ วิดีโอ ฮัลโหลทดสอบกล้องหน้า หนึ่งสองสามฮัลโหลฮัลโหลเช็ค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 หนึ่งสองสาม อันนี้ทดสอบวิดีโอกล้องหลัง เช็คเช็คฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามเช็คกล้องหลังฮัลโหลเช็ค เนี่ยครับเราก็ต้องถ่ายกล้องหน้ากล้องหลังแล้วก็มาทดสอบเปิดดูว่ามันใช้งานได้ไหมมีเสียงไหม
อันนี้ทดสอบวิดีโอกล้องหลัง เช็คเช็คฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามเช็คกล้องหลังฮัลโหลเช็ค ฮัลโหลทดสอบกล้องหน้า หนึ่งสองสามฮัลโหลฮัลโหลเช็ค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 หนึ่งสองสาม
โอเคครับใช้งานได้แล้วนะครับ Reno หก แซด เอ เจ็ด สี่ เอ เก้า สี่ Realme แปด แล้วเดี๋ยวก็ส่งเครื่องให้ลูกค้านะครับใครสนใจติดต่อมาที่ช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ Facebook โอเคนะครับขอบคุณครับ